สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พบกันเช้าวันอาทิตย์นะครับ ท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาคุยถึงเรื่องอ้อยสิงคโปร์นะครับซึ่งก็ มีพี่คนหนึ่งนะครับ ที่ได้โทรมาปรึกษานะครับ คือเรื่องการ ปลูกอ้อยสิงคโปร์นะครับแล้วก็ แกก็สั่ง ท่อนพันธุ์ ไปปลูกนะครับ ก็สั่งพันธุ์อ้อยสิงคโปร์ จะไปปลูกนะครับผมก็จะตัดให้วันนี้นะครับ แล้วก็ แกก็ได้ปรึกษานะครับสอบถามมา ว่าการปลูกอ้อยสิงคโปร์นะครับ ก็คือแกก็เห็นมาเยอะมาก นะครับว่าการปลูกอ้อยสิงคโปร์นะครับคือส่วนมากแล้วก็จะล้มนะครับคือจะล้มจะเลื้อยนะครับเหมือนงูหลามนะครับก็ หลายๆเจ้าหลายๆที่นะครับที่เห็นมาก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือส่วนมากแล้วว่า จะดูแลยากแล้วก็ ปลูกแล้วก็ส่วนมาก จะมีปัญหาเรื่องล้มกันมากนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอก นะครับมาพูดคุยนะครับเล่าประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆให้ฟังนะครับ ในการที่ว่า เราปลูกอ้อยสิงคโปร์นะครับ ปลูกยังไงไม่ให้ล้มนะครับ มันก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับ การที่ว่า ปลูก อ้อยสิงคโปร์ไม่ให้ล้มนะครับปลูกยังไงนะครับ ก็คือ เคล็ดลับมีอยู่นิดเดียวนะครับถ้าเราปลูกให้ถูกวิธีนะครับ อ้อยเราก็จะไม่ล้มนะครับ นั่นก็คือนะครับ เราต้องขุดหลุมนะครับ ขุดหลุม ให้ลึก กว่า อ้อยทั่วไปนะครับ ขุดหลุมให้ลึกกว่าอ้อยทั่วไป อย่างผมสมมุติว่าเราปลูกพันธุ์อื่นๆนะครับพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบ หรือว่า พันธุ์อะไรก็ได้นะครับที่ว่าเราปลูกทั่วไปนะครับ ทีนี้ทั่วไปเนี่ยเราก็จะปลูกความลึกประมาณนะครับ ก็ประมาณสามสิบ นะครับสามสิบหรือว่าประมาณหนึ่งฟุตนะครับ ประมาณหนึ่งฟุต ทั่วๆไปเลยนะครับก็ส่วนมาก หรือบางคนก็อาจจะปลูกลึกกว่านี้ นะครับหรือว่าตื้นกว่านี้ก็ ก็ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็คือก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการให้อ้อยเราล้มก็ ความลึกที่เราปลูกก็พยายามอย่าให้ต่ำกว่าสามสิบเซนหรือว่าหนึ่งฟุตนะครับ อ้อยเราจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องล้ม นะครับ แต่ทีนี้ นะครับ ถ้าเราปลูกอ้อยทั่วไปประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับ ถ้าปลูกอ้อยสิงคโปร์นะครับ อ้อยสิงคโปร์ เราต้องลึกเป็นพิเศษนะครับก็คือเราขุดหลุมอย่างต่ำแล้วก็ อย่าให้ต่ำกว่าห้าสิบเซนนะครับนี่ผมให้ดูตัวอย่างนะครับก็คือหลุมนี้ ผมก็ขุดกว้างประมาณห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ และก็ความลึก นะครับ ผมก็ขุดห้าสิบนะครับ ห้าสิบเซน นะครับ ทีนี้ทั่วทั่วไปก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ เหมือนกับอ้อยอ่าทั่วไปอันนี้เหลืองเกษตรศาสตร์นะครับผมก็ขุดประมาณ สามถึงสี่สิบ เซนนะครับ แต่ถ้าปลูกอ้อยสิงคโปร์นะครับ เราก็ขุดไปเลยครับ ห้าสิบคูณห้าสิบแล้วก็ลึกห้าสิบ นะครับ เราจะไม่มีปัญหาในเรื่อง อ้อยล้ม นะครับ ทีนี้พอเราปลูกห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ นี่นะครับผมให้ดูตัวอย่างนี้นะครับ พอเราปลูกไปนะครับ อายุอ้อยก็ประมาณสองเดือนนะครับนี่ประมาณสองเดือนนะครับ เราก็กลบหลุมให้ได้ ประมาณครึ่งหลุมนะครับ นี่นะครับ กลบประมาณครึ่งหลุม นะครับนี่ยังกลบไม่เต็มนะครับ พอขุดไปประมาณครึ่งหลุม อ่าถมถมถมอ่าหลุมนะครับเอากลบกลบดินถมหลุมก็ ประมาณห้าสิบ นะครับพออายุอ้อยได้ประมาณสองเดือนนะครับ เราก็กลบไปประมาณห้าสิบ อ่าประมาณประมาณครึ่งหลุมนะครับจากความลึกห้าสิบ ห้าสิบเซนนะครับ กลบให้ได้ครึ่งหลุม นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปล่อยเขา ไปเรื่อยๆนะครับปล่อยให้เขาโต นะครับ ปล่อยให้เขาโต จนอายุอ้อย ประมาณสี่เดือนนะครับ ประมาณสี่เดือนเนี่ยนะครับเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยอีกทีหนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ เราก็กลบ ดินให้เต็มนะครับให้เต็มหลุม นะครับ กลบให้เต็มหลุมเลย นะครับ ทีนี้เราก็จะไม่มีปัญหา ในเรื่องอ้อยล้ม นะครับ เพราะว่า สิงคโปร์นะครับต้นลำต้นเขาจะอ่อนนะครับจะอ่อน จะอ่อนมาก นะครับแล้วก็ ที่เขาแปลกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแปลกกว่าอ้อยพันธุ์อื่นก็คือนะครับ ส่วนโคนของเขานะครับ คือส่วนลำต้นส่วนโคนใต้สุดของเขาเนี่ย เขาจะเล็กนะครับ แล้วก็มาโตที่ ปลาย นะครับ เล็กที่โคน มาโตที่ปลายนั่นคือปัญหา ที่ว่าทำให้อ้อยล้มนะครับคือเขาเลื้อยนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยล้มคือจะเลื้อย นะครับเอ็นเอียงเลื้อยเป็นงูหลาม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้นะครับ โดยที่ว่าเรากลบครั้งแรกก็ไม่ต้องให้เต็มนะครับกลบมาประมาณครึ่งหลุมเพราะว่า หลุม เราลึก นะครับอ้อยสิงคโปร์ถ้าเราปลูกตื้นนะครับ แน่นอนนะฮะปลูกตื้นนี่ก็คือล้มแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราปลูกดินทรายนะครับ ดินทรายเนี่ย มันจะอยู่ยากมากนะครับ ดินทรายเนี่ยมันจะล้มง่ายนะครับมันไม่เหมือนดินเหนียวนะครับ ถ้าดินเหนียวเนี่ย มันจะไม่ค่อยล้มนะครับ เราอาจจะ ขุดอ่าสามสี่สิบเซนก็ได้ถ้าสมมติเป็นดินเหนียวแต่ถ้าเป็นดินทรายนะครับต้องลึกเป็นพิเศษเลยนะครับนี่เหมือนอย่างของผมเนี่ยเป็นดินทรายนะครับผมก็ขุดลึกประมาณห้าสิบเลยนะครับ ขุดลึกประมาณห้าสิบ นะครับเพราะว่าเป็นดินทราย นะครับ ก็ถือว่าอายุสองเดือนนะครับเรากลบมาครึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็สี่เดือนค่อยกลบอีกครั้งหนึ่งปล่อยให้เขาโตเต็มที่ก็ประมาณสี่เดือนนะครับ แล้วเราค่อยกลบให้เต็มหลุมนะครับ ผมก็ อ่า เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับที่ทำมานะครับเพราะว่า ทีแรกผมก็ปลูกอ้อยสิงคโปร์ปลูกแรกๆนะครับ ก็ผมก็ปลูกไม่ลึกเท่าไหร่เหมือนกันก็มีปัญหาในการล้มเหมือนกันนะครับ ทีนี้ผมก็มาแก้ปัญหาตอนที่ปลูกหลังๆก็เลย พอเรารู้แล้วเราก็ขุดหลุมให้ลึกนะครับ เพราะเรารู้แล้วว่ามันล้มเราก็ขุดหลุมให้ลึกนะครับ ขุดหลุมให้ลึก แล้วก็มาแก้ปัญหานะครับกลบสองครั้งนะครับ กลบสองครั้ง เราก็จะไม่มีปัญหา ในเรื่องอ้อยล้มนะครับ อันนี้ก็อายุสองเดือนกว่าๆนะครับอันนี้สองเดือนกว่านะครับ ทีนี้ผมก็จะพามาดูนะครับก็คือที่ว่าอ้อยอายุสี่เดือนแล้วนะครับ นี่นะครับสี่เดือนแล้วเขาก็ นะครับจะอยู่แบบนี้แหละครับ ก็คือเขาอาจจะเอ็นบ้างนิดหน่อยนี่นะครับ เอ็นบ้างนิดหน่อย ทีนี้เขาจะไม่มีปัญหาในเรื่องล้มนะครับไอ้นี้ผมก็กลบ อ่าเต็มหลุมแล้วนะครับกลบเต็มหลุมแล้ว นะครับนี่เดี๋ยวก็วันนี้ นี่ก็ตัดไป อ่าสามสี่ลำแล้วนะครับ วันนี้ที่เหลือก็ จะตัดกันอีกนะครับก็ส่งท่อนพันธุ์ไปให้นะครับสำหรับท่านที่สั่งมานะครับ นี่ดูนะครับ นี่พออายุสี่เดือนนะครับก็ นี่แหละครับก็คือเขาจะไม่มีปัญหาในเรื่องล้มนะครับก็ก็จะอยู่ปกตินะครับ ลมพัดอะไรมาก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะตัดท่อนพันธุ์ให้นะครับก็จะเหลือไม่มากแล้วนะครับเพราะว่าอ่ามันมีอยู่ไม่กี่กอนะครับ ที่เพิ่งปลูกก็ยังไม่โตนะครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่เขาก็ จะอยู่แบบนี้แหละครับก็คือ ก็จะเหมือนอ้อยอื่นแหละครับถ้าสมมุติว่าเราปลูกให้เขาลึกแล้วก็ กลบให้ดีนะครับ เขาก็อยู่ปกติเหมือนกับอ้อยทั่วไปนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเราปลูกตื้นนะครับมันก็มีปัญหาแน่นอนนะครับ นะครับแต่ว่าถ้าเราทำเหมือนนะครับที่ ผมว่านะครับอันนี้ก็เล่าถือว่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับนี่นะครับเขาก็จะอยู่แบบนี้แหละครับ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา ในเรื่องล้มนะครับก็จะมีบ้างนะครับ บางครั้งบางต้นนะครับเพราะว่าต้นเขาอ่อนนะครับแล้วก็ส่วนโคนเขาจะเล็กนะครับส่วนปลายเขาจะโตนะครับสิงคโปร์แล้วก็ใบเขาจะใหญ่ นะครับใบใหญ่เขาก็หนัก หนักใบนะครับ ทีนี้ถ้าเราปลูกอ้อยสิงคโปร์นะครับนอกจากว่าเราจะปลูกลึก แล้วก็กลบหลุมให้ดีแล้วนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าจะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ อ่าท่านต้องขยัน ปอก อ่าขยันลอกกาบหน่อยนะครับ เพราะว่าใบเขาใหญ่ นะครับเขาจะหนักส่วนปลาย เราก็ต้องขยันลอกกาบหน่อยนะครับ ถ้าใบเขามีเยอะๆกาบเขามีเยอะๆนะครับก็ก็จะหนักแล้วก็จะเอ็นนะครับ ไม่เหมือนกับอ้อยอื่นนะครับอ้อยอื่นเราอาจจะปอกให้น้อยลอกกาบ นานๆครั้งก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเหมือน อ่าเท่ากับสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์เนี่ยต้องต้องลอกกาบบ่อยๆนะครับ ลอกกาบบ่อยๆนะครับอันนี้เราก็ ตัดไปเยอะแล้วนะครับก็ยังเหลือกอหนึ่งสองต้นสามต้น นะครับก็ทยอยตัดให้ นะครับตามที่ว่า เพื่อนๆได้สั่งมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกอนี้อีกนะครับ นี่กอนี้ผมก็เพิ่งกลบได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับอันนี้อายุประมาณสามเดือนนะครับกอนี้ ส่วนกอนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็อายุประมาณหกเดือนนะครับ กอนี้นะครับเนี่ยเราจะดูเขาจะเอียงเอียงหน่อยๆนะครับ เอียงเอียงหน่อยๆ นะครับเพราะว่า อ่าเขาสูง แล้วก็ใบใหญ่ นะครับ ปลายใหญ่ นะครับเอียงนิดๆแต่ว่าไม่มีปัญหาในการล้มนะครับเพราะว่า เนี่ยนะครับเราก็กลบโคนเขาอย่างดีนะครับ กลบเมื่อตอนอายุสี่เดือนเราก็กลบเต็มหลุมเลย นะครับ ตอนนี้เขาอายุหกเดือน นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับก็อยู่ไปแปดเดือนเก้าเดือน พอหวานเต็มที่นะครับเราก็ตัด นะครับตัดหมดตัดเอามาคั้นน้ำ นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ลมแรงหลายวันแล้วนะครับก็ ไม่มีปัญหาในการล้มนะครับเพราะว่าที่โคนของเขา นะครับ กลบอย่างดีนะครับ นี่กลบเต็มหลุมนะครับ ก็ ถือว่ามานะครับเล่าประสบการณ์ให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับการปลูกอ้อยสิงคโปร์นะครับ ก็คือเราต้องเน้นเลยว่า ลึกเป็นพิเศษนะครับลึกเท่าที่จะลึกได้นะครับ การปลูกเราก็จะไม่มีปัญหา ในเรื่องอ้อยล้มนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือเป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆที่มาบอกเพื่อนๆกันนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กันบ้างก็ลองปรับใช้กันดูนะครับ แต่ว่าที่ผมทำมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอเคได้ผลนะครับ มีปัญหาเรื่องล้มแค่นิดหน่อยนะครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยล้มนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ